Luteolin และ Baicalein ฟลาโวนอยด์นักสู้มะเร็ง ลองจินตนาการว่าในร่างกายเรามีสนามรบเล็กๆ ที่เซลล์มะเร็งพยายามขยายอำนาจ และในภาพนี้คือฮีโร่จากพืชที่ชื่อว่า Luteolin และ Baicalein ด้านซ้าย Luteolin พบในผักผลไม้หลากสี เช่น เซเลอรี่ พริกหวาน ชาเขียว มันเข้าไปกด circ ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ และลด Notch หนึ่ง แต่กลับเพิ่ม miR หนึ่งสามศูนย์ เอ ขีด สาม พี ผลลัพธ์คือการปิดสวิตช์ที่ช่วยให้เซลล์มะเร็งปอดชนิดไม่ใช่เซลล์เล็กเติบโต ด้านขวา Baicalein สารจากรากสคุเทลลาเรีย มันไปกระตุ้น circHIAT หนึ่ง กด miR เก้า เอ ขีด สาม พี และลดเส้นทาง AKT and mTOR ทำให้เซลล์มะเร็งปากมดลูกเสียสมดุลและหยุดขยายตัว นี่ไม่ใช่การจับคู่สารเคมีธรรมดา แต่คือภาพสะท้อนว่าธรรมชาติกำลังออกแบบโมเลกุลเพื่อต่อสู้กับโรคร้ายในระดับยีนและโปรตีน ข้อสำคัญ นี่คือกลไกระดับโมเลกุลจากงานวิจัย เพื่อให้เข้าใจทิศทางชีววิทยาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการรักษาเฉพาะบุคคล หากต้องการใช้สมุนไพรหรืออาหารเสริม ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเสมอครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อค้นพบพลังจากธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในทุกโมเลกุล